อบอกมาเนี่ยไอ้นันตาไฟเรื่อว่ามาบได้แล้วฮะมาได้กล้ eh าแล้วก็ต้องหาพี่นานตายเนี่ยจุผัวว่าจะได้ถึงมาทุกวันในยามเฮานัดเจอกันจุผัวท right> ี่บ no ้านน้องว่าจะได้ เอาซ้อบางนาหรือ uh, ว่าเอางานบางใจหากบอกเอ็นดูกลัวไฟก็เอ็นดูอายแน่เดิมหนานไปอ้วนไฟเหยือไอหนานคืดพอแล้วนี่เหนาเต้าที่เราทำกันอยู่เนี่ยไอหนานว่ามันบดีไอหนานเลยนัดไฟมาจะมาบอกว่า ที่เฮาอยู่กันเนี่ยมันผิดศีลธรรมข้อสามปานนาิปะตาวีรมณีนนอัตหิอัตโนโนาโถสุบุรีขิโยเป็นอันตรายต่อร่างกายมันมาดีนะพี่น้องเนาะแม่ดละเฮาสิ้นสุดกันเพียงตะอีนเนาะลากรไฟจา่าจุผัวว่าจะได้ถึงมา ทุกวันใน,นยามห่อนัอเจอกันจ<ด>ุบ<า>หวอีนานอยยหลอแกลก้นแก่งอันอ่ะอุยอีนานมานี่อีนานโอ้